ณดินแดนกว้างใหญ่ของแผ่นดินจีนโบราณ ที่เต็มไปด้วยทุ่งนาสีเขียวและภูเขาสลับซับซ้อน มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลำธารเย็นใส บ้านเรือนไม้หลังคามุงฟาง เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ พืชผลและผักผลิดอกออกผลอย่างอุดมสมบูรณ์ เสียงน้ำไหลคลั้นคลอเพลงระนาดจิ๋วดังกังวานในยามเช้า สดชื่นและอบอุ่น ชวนให้ระลึกถึงความสงบสุขที่หาได้ในชีวิตชนบทสมัยก่อน หมู่บ้านแห่งนี้มีชายหนุ่มนามว่าเหลียงฟาง ผู้มีใบหน้าคมคายและแววตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง เขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ ทรงผมมัดเป็นหางม้าแบบชาวนาจีนโบราณ ที่สะท้อนถึงการใช้ชีวิตอย่างสมถะ เหลียงฟางเป็นลูกชายของชาวนาในหมู่บ้าน เขาเติบโตมาโดยรับคำสอนจากบิดามารดาว่า ซื่อสัตย์คือพื้นฐานของชีวิต ความจริงใจและความซื่อตรงถูกฝังลึกในหัวใจตั้งแต่ยังเล็ก เขาไม่เคยปกปิดความจริง หรือโกหกแม้ในยามยากลำบาก สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านรักใคร่และไว้วางใจในตัวเขา แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เมื่อเหลียงฟางได้รับหน้าที่ให้ดูแลโกดังเก็บข้าวสารของหมู่บ้าน เขาต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาความบริสุทธิ์ของทรัพย์สมบัติ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังตรวจสอบโกดัง เขาพบว่าเมล็ดข้าวสารบางส่วนได้หายไปอย่างลึกลับ เหลียงฟางตัดสินใจที่จะไม่ปกปิดความจริง เขาพบว่าผู้ที่ลักขโมยคือเด็กหนุ่มชาวบ้านที่พ่อแม่ของเขากำลังลำบากและขาดแคลนอาหาร เหลียงฟางนำเรื่องนี้ไปบอกหัวหน้าหมู่บ้านอย่างสัตย์จริง แม้จะรู้สึกหนักใจ แต่เขาก็เชื่อว่าความซื่อสัตย์คือหนทางเดียวที่จะนำพาหมู่บ้านไปยังความสงบสุข หัวหน้าหมู่บ้านทราบเรื่องด้วยใจยอมรับและชื่นชมในความซื่อตรงของเหลียงฟาง ท่านกล่าวว่า ความจริงใจของเจ้าคือแสงสว่างในยามค่ำคืน หากไม่มีเจ้า ความยุติธรรมคงต้องพ่ายแพ้ต่อความโลภ เพื่อช่วยเหลือเด็กหนุ่มและครอบครัว ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันแบ่งปันอาหาร และแรงงานในการเพาะปลูกมากขึ้น สังคมในหมู่บ้านจึงเข้มแข็งยิ่งขึ้น เพราะทุกคนเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์และความเมตตาต่อกัน ระหว่างนี้เอง เหลียงฟางได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากคำสอนเก่าของปู่ย่าตายาย ที่พูดว่า น้ำใจผู้ใดย่อมได้รับน้ำใจตอบแทน เหมือนกับร่มเงาที่ให้ความเย็นในวันที่ร้อนระอุ เขาทำงานหนักในนาและในชุมชนอย่างไม่หวั่นหวาด เพื่อเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นหลัง เห็นว่าความซื่อสัตย์ไม่เคยเป็นสิ่งไร้ค่า แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดก็ตาม แต่ชีวิตไม่ได้หยุดที่ความท้าทายเพียงนี้ ช่วงฤดูแล้งที่ยาวนาน น้ำในแม่น้ำแห้งขอด พืชผลเริ่มแห้งเหี่ยว และหมู่บ้านต้องเผชิญหน้ากับความอดอยาก เหลียงฟางไปยังตลาดเมืองใหญ่ พร้อมกับถุงข้าวสารที่เก็บรักษาไว้อย่างแน่วแน่ นอกจากขายข้าวสารแล้ว เขาใช้ความซื่อสัตย์และหัวใจที่เปิดกว้างในการทำธุรกิจทำให้ผู้คนต่างเชื่อมั่นและปากต่อปากกล่าวถึงชื่อเสียงของเขา ผู้ซื้อและคนในตลาดต่างเคารพเขาและเลือกซื้อสินค้าจากเขาอย่างไม่ลังเล ด้วยวิธีนี้เหลียงฟางสามารถส่งคืนข้าวสารและเงินกลับไปช่วยเหลือหมู่บ้านในช่วงวิกฤตได้อย่างทันเวลา ความร่วมมือและความไว้ใจนี้แผ่ขยายไปทั่วผู้คนในชุมชน ตอกย้ำบทเรียนลึกซึ้งที่ว่า ซื่อสัตย์แม้เพียงเล็กน้อย ย่อมนำไปสู่ความสำเร็จและความยั่งยืน ในที่สุดช่วงเวลาที่เหลียงฟางต้องผ่านพ้นไป เมื่อฝนตกลงมามันทำให้ทุ่งนากลับมาสีเขียวชอุ่มดังเดิม ผู้คนในหมู่บ้านเฉลิมฉลองด้วยความสุข และขอบคุณต่อความซื่อสัตย์และความกล้าหาญที่ไม่ได้ละทิ้งความจริงแม้ในยามยากลำบาก จากวันนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของเหลียงฟางถูกเล่าขานเป็นบทเรียนสืบทอดกันในหมู่บ้านและหมู่บ้านรอบข้าง เพื่อเตือนใจว่าคุณค่าของความซื่อสัตย์มีอำนาจยิ่งกว่าทองหรือทรัพย์สมบัติใด ๆ การรักษาจิตใจให้สะอาดและมั่นคง คือรากฐานที่แท้จริงของความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืนในชีวิตมนุษย์ และเช่นเดียวกับน้ำที่ไหลเรื่อยจากแหล่งกำเนิดสู่แม่น้ำใหญ่ ความซื่อสัตย์ของเหลียงฟางได้ไหลผ่านหัวใจผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ให้ทุกคนได้เรียนรู้และยึดถือเป็นหัวใจของชีวิตที่สมบูรณ์แบบและตรงคุณค่าได้อย่างแท้จริง